สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผม มาเยี่ยมสวนปาล์มนะครับ อยู่ที่เทศบาลตำบลละแมนะครับอำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นของ คุณพ่อบุญพันธ์บัวแก้วนะครับ วันนี้ก็สอบถามมาว่าปาล์มสวนนี้นะครับ อายุ 2 ปีครึ่งนะครับ อายุ 2 ปีครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปาล์มอายุ 2 ปีครึ่งเนี่ยหลังจากใช้ Transform ไปนะครับ 2 ครั้งตอนนี้นะครับว่าออกมาเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ วันก่อนผมถ่ายรูปไปครั้งหนึ่งนะครับ มีคนบอกว่าเอ้าถ่ายรูปมามันก็ต้นเดียวถ่ายหลายหลายมุมก็เห็นเยอะสินะครับ วันนี้เอามาเป็นวิดีโอกันเลยนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าแต่ละต้นเนี่ยนะครับ ผลมันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่เลยเดินมา เพราะว่าผมเดินสำรวจแล้วมี ทลายทุกต้นเลยนะครับ ดูสิครับเนี่ยปาล์ม2 ปีครึ่งนะครับ มีแต่คนแวะมาถามมาหาเขาบอกว่าใช้อะไรกันเนี่ยทำไมมัน ออกเร็วมากเลยนะ มีคนรู้จักเขาบอกว่าของเขา3 ปีแล้ว ยังไม่ ออกลูกเป็นทลายอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือต้นนี้นะครับเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่า ลูกรอบต้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันนะครับ เอากันชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ หลายคนเข้าใจว่าถ่ายรูปถ่ายจากมุมไหนก็ได้ ตอนนี้เรามาดูกันเป็นวิดีโอเลยนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ มาดูกันชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยโอ้ยมีขวด Transform วางอยู่ด้วยนะครับ เนี่ย มีทลายเต็มเลยนะครับ นี่ นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ เนี่ย รอบต้นเลยเนี่ย นี่ขนาดปาล์มอายุ2 ปีครึ่งเองนะครับ เนี่ย ไปดูกันอีกครับ ไปดูต้นต่อไปนะครับ จะได้รู้กันเลย นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้อีก นี่ก็มีอีก โอ้นี่ไง เต็มต้นเลย นี่หลักฐานชัดเลย ใช้ Transform จริงๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รอบต้นเลย นี่ถ่ายรูปไปแล้วบอกว่าถ่ายต้นเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเป็นวิดีโอดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ว่ามัน ลูกมันเยอะขนาดไหน แล้วต้นมันก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้สูงมากนะครับ เนี่ย นี่นะครับ โอเคนะครับ มาดูกันอีกครับ ต้นนี้นะครับ นี่แหละเอาทุกต้นมันเลยเข้ามาเนี่ย จะเห็นว่าทุกต้นเนี่ย มีหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย มีลูกด้วยนะครับ นี่คือการใช้ transform นะครับ เวลาฉีด transform ของเรานะครับ ก็คือ ฉีด Transform ของเราเนี่ย2สูตรรวมกันเลยครับ2สูตรรวมกันเลยในถังเดียวไม่ต้องฉีดหลายครั้งนะครับ นี่แหละจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่า ไม่ใช่เอาต้นเดียวแล้วมาถ่ายหลายมุมนะครับ จากหลายๆต้นนี่แหละมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งจะได้เป็นหลักฐานว่ามันชัดเจน นี่มาอีกแล้ว เห็นไหมครับ โอ้กี่ทลายแล้วเนี่ย ไหนลองนับกันดูสิ1 2 3 4 5 6 7โอ้มากกว่า10มากกว่า10มองเดินไม่รอบนะครับแต่มันมากกว่า10ครับ เอาเดี๋ยวไปลองดู อีกแถวหนึ่งข้างในลองดูสิ อีกแถวหนึ่งข้างในเป็นไงมั่ง นี่ครับโอ้โห2 ขวบครึ่ง2 ปีครึ่งยังติดดินอยู่เลยนะครับ แต่ว่าทลายรอบต้นเลยนะครับ มีแต่คนสงสัยมีแต่คนทักว่าอุ้ยใช้อะไรทำไม มันเยอะขนาดนี้นะครับนี่แหละคือผลผลิตของ Transform นะฮะจากบริษัท successmore นะครับ เอาละวันนี้นะครับจะได้รู้กันแล้วว่า successmore เนี่ย มันช่วยได้จริงๆนะครับช่วยให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้อย่างชัดเจนตามที่เห็นนี้เลยครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับมาเยี่ยมชมสวนนี้ใหม่เดี๋ยวผมจะเก็บ รูปสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ หมดเวลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ